กคนเดียวแบบไม่ต้องแบ่งใครเลยอันนี้เอาไป ยี่สิบ ใบ รับโชคไป หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านเลยค่ะ
อื้อฮือ ก็คือน่าจะกดทีเดียวเลยไง ยี่สิบ ใบ แล้วก็ โอ้โฮ นี่คือสูงสุดในประวัติการณ์ด้วยนะ
ไม่ไม่บอกเพื่อนไม่บอกใคร
ค่ะ
มุ่งมั่นตั้งใจกดไป ยี่สิบ ใบ
เออ
ธนาคารกรุงไทยนะคะแจ้งผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คือเมื่อวานนี้มีผู้ซื้อสลากดิจิทัลนะคะผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังถูกรางวัลที่หนึ่งเลขที่ออกค่ะคุณ สอง
สองหกศูนย์สี่ห้าสาม แหม ดิฉันไม่ได้เป็นคนไปหมุนรางวัลด้วยเกือบบอกไม่ทัน
เขาก็เลยถูกไปทั้งสิ้น
<chuckles> อะ
ยี่สิบ ใบค่ะ
ค่ะ
รับไป หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านเป็นการถูกรางวัลที่หนึ่งคนเดียว ยี่สิบ ใบเป็นครั้งแรกบนแอปเป๋าตัง
ค่ะ
ซึ่งเป็นการทำลายสถิตินะคะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยสลากดิจิทัลเนี่ยเคยมีผู้ถูกรางวัลที่หนึ่งเพียงแค่คนเดียวในงวดวันที่ สิบหก เมษายนจากการซื้อสลากดิจิทัล สิบเก้า ใบตอนนั้น หนึ่งร้อยสิบสี่ ล้านบาทเราสองคนก็ได้ แสดงความยินดีกับเขาไปด้วยเช่นเดียวกันกับงวดวันที่ หนึ่ง มีนาคม
ค่ะ
เราสองคนก็ไม่เคยพลาดนะคะในปีนี้จากการซื้อสลากดิจิทัลไป
อืม
สิบเจ็ด ใบเป็นเงินรางวัล หนึ่งร้อยสอง ล้านบาทส่วนงวดวันที่ หนึ่ง ธันวาคมปีที่แล้วปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นการซื้อสลากดิจิทัลเนี่ย สิบหก ใบตอนนั้นรับไป เก้าสิบหก ล้านบาท
ค่ะ
งวดวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีการซื้อสลากดิจิทัลเนี่ย สิบ ใบรับเงินรางวัลไป หกสิบ ล้านบาทและก็งวดวันที่ สิบหก สิงหาคมจากการซื้อสลากดิจิทัล เก้า ใบรับเงินรางวัลไป ห้าสิบสี่ ล้านบาทหลายเหตุการณ์นะคะที่เขาทุบสถิติกันแล้วเราสองคนได้ร่วมแสดงความยินดีผ่านทางหน้าจอ
อืม เมื่อไหร่จะเป็นวันของเราบ้างเงี้ยเหรอคะ
นั่นน่ะสิคะ
ใครอยากเป็นเศรษฐี
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิทุกงวดเลย
<chuckles> ค่ะ
<laughs> ชวนคุณหน่อยแน่ไปกินลาบกับดิฉันไหม
ค่ะ ดีค่ะ
ดิฉันอยากไปกินลาบที่เชียงใหม่เพราะว่าเขาบอกว่าแค่กินลาบก็ถูกลอตเตอรี่ซะแล้วเพราะฉะนั้นจะพาไปที่เชียงใหม่ไปดูคนดวงดีกันหน่อยนะคะนั่งกินลาบอยู่ดีๆถูกลอตเตอรี่คว้าเงินไป
ค่ะ อ๋อ โอ้โฮ
สิบสอง ล้านบาทค่ะ
อื้อฮื อ กินลาบได้ลาบจริง
แม่
ๆ นะเออ
กินลาบได้ลาบของแท้เจ้าของร้านลาบนะคะแห่งหนึ่งที่จังหวัดเชียงใหม่โพสต์ภาพลอตเตอรี่ค่ะลง เฟซบุ๊ก พร้อมระบุข้อความนะคะว่าอยากถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง สิบสอง ล้าน
<chuckles>
ต้องมาดิฉันอ่านเป็นเหนือหรืออ่านเป็นเป็นภาคไหนก็ไม่รู้นะ
คุณผสมผสานระหว่างอีสานกับเหนือเข้าด้วยกันเอออันนี้ที่เหนือเนาะ
โอ้ย โอ้เครียด
ที่เหนืออา
ค่ะต้องมาร้านลาบเจียงไฮ้นะเจ้า
ค่ะ
ยินดีกับลูกค้าต้วยเจ้างวดนี้รางวัลที่หนึ่งรางวัลที่หนึ่ง
เจ้า
อยู่ที่ร้านลาบเจียงไฮ้เนอะเจ้าเปิ้นว่ากินลาบจะได้ลาบอ่าได้โชคลาภมันแต้เหนือเจ้าโอ้ใครอยากถูกรางวัลที่หนึ่งให้แวะมาที่ร้านลาบเชียงไฮ้เหนือเจ้า
เจ้า น
ดิฉันขอี่อภัย
โชว์ให้เห็นเลยว่า
เออถูกรางวัลที่หนึ่ง
แหม ลาบเจียงไฮ้เจ้าเก่านะคะ
คือใครจะไปคิดล่ะว่าแวะไปกินข้าวอ่ะแล้วก็ไปที่ร้านลาบดวงจะดีข้นาดนี้นี่นะถูกรางวัลใหญ่เลยนะคะชาวเน็ตพากันแห่คอมเมนต์ใหญ่เลยแสดงความยินดีไม่พอบอกเดี๋ยวเตรียมไปถล่มร้านลาบของเจ้าของโพสต์เลยค่ะหวังว่างวดหน้าจะดวงเฮงเหมือนลูกค้ารายนี้บ้างค่ะ
<laughs> โอ ค่ะ อืมเมื่อกี้เห็นลาบเลือดด้วยนะไม่ใช่
ค่ะ
<laughs> นี่
อันนั้นอาหารแต่อันนี้ลาบลอย
โอ้ เออ
เอออันนี้ลาบลอย
ยินดีด้วยเจ้า
จ้ะไม่ใช่แค่กินลาบแล้วจะได้โชคได้ลาบเท่านั้นนะคะเพราะว่าใครที่มุ่งมั่นตั้งใจมีเลขดีเลขเด็ดกดเข้าไปที่แอปเป๋าตังเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็ถูกเหมือนกัน